เฮ้ สวัสดี เราอยู่ในเกม 7 Days to Die นะครับผม อันนี้ผมมาอัดเสียง เข้าใจปะ ตอนนี้คือเป็น 7 Day วันที่
แล้ว
1-2 นะครับผม หรือว่า EP 1-2 นะครับผม
ต้องใช้เศษเหล็กในการซ่อม
หรือว่าทับวะ ก็ จะต่อจาก
กินก่อน
คลิปก่อนหน้านี้ นะ
น้ำ
อย่าว่าอะไรกันนะ
แมว
โอเค เพราะว่าต้องตัด
อันนี้เก็บ
คลิป
อันนี้ใช้
พอสมควรอยู่ ซึ่ง
ส่งขี้มา
คลิปมันยาวมาก
จริง
ประมาณ1ชั่วโมง
คือมันดูไม่เหมาะเอามัน
ซึ่งพยายามจะตัดให้มันเป็น2 EP เพราะว่า
ไม่กินเลยอ่ะ
ไม่ใช่สิ มันเป็น EP 1 แต่ต้องเป็นหาร2เข้าใจกันนะ อ่ะ ติดตามชมคลิปต่อได้
รูปทรง
ไม่เหมือนขี้ใช่ไหมเลย ทุกอย่างเลยดีกว่า เอาเวลาท้องรั่ว
มันรักษาท้องร่วงไงวะ
The size of that fucking goose.
มันรักษาท้องร่วงไง อ๋อ นี่กำลังรักษาอยู่ มีรูปพยาบาล โอเค เดินระวังหน่อย ผมเล่นในช่วงแป๊บเดียวแล้วเจอจระเข้วิ่งดักหน้าเลย ก็น่าไม่อยากเจอจระเข้ดักหน้าละ ไม่นั้นมันจะจบคลิปไวมาก วิ่ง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  โอเค เฮ้ย เฮ้ย มิดแพง แพงแพง รู้สึกอาการท้องเสียเราสามารถแก้อยู่ที่ 20 ไม่เสียงตัวละครผู้หญิงชัดๆ ฟังยังไงก็เสียงผู้หญิง คิดเหมือนผมมั่งไหม คืออย่างน้อยมึงก็บ่งบอกให้มันถึงเป็นตัวละครผู้ชายเฮ้อ โอเค ปีนขึ้นนี่เข้านี่ โอเค ช่วงแรกไม่ค่อยมีอะไร ไม่มีอะไรน่ากังวล ฟื้นฟูน้ำรักษาท้องรั่วได้ เอ้ย ไอ้นี่แหละ แต่ทำไมมีรูปแมลงวันวะ คือยังไม่เข้าใจ แต่ เอาไว้แงะแน่ๆเลย ของแนะไว้ใจผมได้
อืม ยังไม่ทันใช้เลย แร่แบกมันไส้ หวัดดีดีนะมึง มันยังเห็นดีเหรอวะ เอ้ย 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 อ๋อทางดีหว่า โอเค เอายาก่อน โอ้ยดีจริงๆมียารักษาละ แหละ ยังไงเขาก็ต้องแล่ละ แล่มาเป็นเลย โอเค skill ที่เราต้องอัพตอนนี้ดูน่าจะเป็น skill พวกนี้แทน เราจะมีช่องเพิ่ม โอเค ได้ไปครับ เรียนสายธโน ยานี้รักษาแล้วก็ ลด ความเร็วในการรักษา 100 ขีดคน 100% ปล่อย โอ้โหชิบหายแล้ว โอ้โอ้ ไอ้เหี้ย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  โอ้คือ flare gun flare gun รุนแรงมาก เหี้ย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  เออ ตกใจหมด โอ้โหแม่งแรงจริง ชิบหายแล้ว quest เคลียร์ผีสงสัยคงไม่ได้เคลียร์ผีแน่นอน
Everything changes.
โอ้ ดีสิครับรออะไร damage มันไม่สูงพอว่ะ ไม่ไหววะ ถ้าปล่อยเป็นอย่างนี้เราตายแน่ เราจะขออัญเชิญระเบิดมือถือ ระเบิดมือถือ เห็นว่ามีระเบิดมืออยู่ โคตรช้า ต่อไปเลยสองลูก เอ้ยโหชิบหายเลยผี โอ้โห ตาย เดี๋ยว มันคือยาอะไรวะ มันคือยาอะไร ฮะ ฮ่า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  อยู่ไหนเนี่ย อยู่โคตรไกล โอเค มันเกิดอะไรขึ้น ยานี้ ไม่ใช่เพิ่มความสามารถนะครับผมจะ ความเสียหายในการบรรเทาเดี๋ยวรู้ดิ มึงหลอกกูนี่หว่า โหยไอ้ยาเวน มึงหลอกกู ไอ้ ยาอะไรของมันวะ ยังสงสัยอยู่ทำไมมันตายวะ กูเข้าใจแล้ว วันหลังกูจะไม่ต้องแดกยาแบบนี้ ถ้าแดกแล้วตายอย่างงี้ไม่ต้องแดกหรอก <laughs> แม่เอ้ยแม่งโคตรหลอกเลย หลอกชิบหาย แล้วคือของเริ่มต้นของเราก็ไม่มีด้วยอย่างเช่นพวกปืนอะไรพวกเนี้ย ให้ปืนตัวนี้มา ไอ้ปืนตะปูเนี่ยไอ้ปืนยิง เสียงอันน่ารักที่สุดใน3โลก โอ้
Looking for something special?
ลุง โคตรจะไม่ไหวเลยลุง โอเค สร้างความเสียหายไข่ เกิดอาถรรพ์ท้องรั่วเกิดนู่นเกิดนี่อะไรไม่รู้ โรคภัยไข้เจ็บเยอะใช่ไหม ไอ้นี่อ่ะไม่มีประโยชน์อ่ะ มันไส้ก็เศษของแม่ง <laughs> ละเล่นละเล่นละเล่น เราจะไม่ทำอย่างนั้น เข้าใจกันตรงนะ แต่ของมันก็บางอย่างมันก็ <laughs> เย่อยู่นะ รู้สึกว่าเราต้องใช้สีในการไอ้นี่ใช่ไหมมีการสร้างใช่ไหม สีมันต้องใช้ถังน้ำมันไหมวะ
Was there something else?
จะต้องทำ quest พวกนี้ก่อน สี รางวัลต่อเนื่องไม่มี แต่มันน่าจะเป็น quest อะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า ก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกัน ลุงรู้เปล่า
That's enough chit-chat for me today.
มันเจ็บขนาดไหน เมื่อ กินยาคิดว่าเป็น ยา
Can you do some? All right, suit yourself. I got a job. <laughs> Well,
ตอนแรกก็คิดว่าโอ้
goddamn.
คงเป็นยาแบบเพิ่ม
I didn't think you had the guts to do.
เลือดอย่างรวดเร็ว เป็นยาเม็ดพารานู่นนี่นู่นนั่น บาบาบาไอ้ เพิ่ม XP โถ่เอ้ยที่ไหนได้ แดกทีตายเลย ตอนแรกก็ไม่เอะใจ ลองแดกอีกรอบนึงเข้าใจละ อย่าฆ่าตัวตายชัดๆแม่เอ้ยเอาอะไรให้กินวันเนี้ย <laughs> มีด <laughs> โอเคเจ้างานนี้ได้ซ่อมสักที เหล็กรู้สึกเริ่มมีค่าละ แต่ขออยู่บ้านลุงก่อนแล้วกันนะไม่ขอไปไหนก่อนเลย เอาเวละเรือสองเรื่องเลย รู้สึกรองเท้านี้มันจะทำให้ระดับเกาะเบานู่นนี่นู่นนั่น ทนทานสูงสุดอยู่ที่70อันนี้กันร้อนกันหนาว หรือ การมองเห็น เรื่องขโมยของในบ้านแกในเรื่องปกติ อยากได้ที่นอนอย่างนี้มากกว่านะ ไม่เอาไอ้ที่เป็นโลงศพแม่งเอ้ยทุเรศเกิน เดี๋ยวเมื่อกี้โดนอะไรคมๆวะ โอเค เดินไปทางนี้ ยังรูดของไม่หมด รูดให้หมดเลย ล็อกด้วย จริงๆเราทุบเข้าไปหาตู้แกก็ได้นะ แต่มันเป็นมารยาทที่คงน่าเกลียดเกินไป นี่ไงสี เรามีหินพอดี สร้างคบเพลิง ที่ดี ลงขอวางคบเพลิงนี่นะ โอ้วางได้เว้ย โอเค วางได้แต่วางไอ้นี่ไม่ได้นะ วางไอ้นี่ไม่ได้ เอาใกล้เมเนเจอร์ไปหน่อย นี่ไง ซุปเปอร์โว ต้องใช้สโลเบอรี่ เบอรี่เหรอ นี่มันแตกต่างกันตรงไหนวะ ต้องเอาน้ำสกปรก ชิบหายแล้ว <laughs> ชิบหายแล้ว ที่นี่มีน้ำสกปรกไหม มีอยู่ตรงนี้ เฮ้ยฉี่ใส่ได้ไหม ดูรอบๆก่อนเผื่อแบบมีน้ำสกปรกให้เราใช้งาน ร้อน สร้างความเสียหายน่าจะเป็นอาวุธในการซ่อมมากกว่า ทำไมเสียงตัวละครเป็นเสียงผู้หญิงวะ มันรู้สึกตังหงิดตังหงิด ยังไงไม่รู้นะ โอเค เปิดออกมาปุ๊บกูจะได้กระดูกฟาดหัวผี What the fuck อ่ะ หายไปเลยเหรอ ไหนก็ดูดิกระดูก เฮ้ยกูมีกระดูกไว้ฟาดหัวแกแล้วนะเว้ย ทุเรศ <laughs> เฮ้ยหวัดดีเจ้าหมู เองจะไม่กัดเราใช่ไหม ลงไปข้างล่างนี่หว่า มันมีทางลัดอยู่ ซึ่งผมก็สงสัยอยู่ว่าทางลัดนี้ไว้ทำอะไร ยานี้ ถ้ากูไม่กินกูจะไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหม โอเคน่าจะเป็นสปู กินแล้ว สามารถทำความสะอาดตัวเองได้ ว้าวว้าวเด่นและที่ต้องการ วันนี้ ขอดูขวานนี้ก่อนนะ รูปร่าง ก็คล้ายๆขวานปกตินะ เออ ใช่ แต่แค่มันจะดูสูงกว่า ใช่ ดูสูงกว่า อันนี้ที่ขุด มือเดียวเลย อันนี้น่าจะไวกว่า แต่ของดีอยู่ ของดีอยู่ ของดีอยู่ กระดูกฟาด นี่เราโผล่ตรงไหนด้านหลังลุง อ๋อ โอเค ด้านหลังลุง ได้ <laughs> เราจะทุบ โอเค สวัสดีลุง สิ่งที่ผมสนใจคือไอ้นี่ <laughs> ดอกไม่ค่อยดีเลย โอเค อย่างน้อยก็มีให้ดอก ใช้ไปเถอะหน้า มีดรอปน้ำสกปรกไหม ไม่มีนะจ๊ะ ต้องรอให้เช้า แล้วเราจะไม่ทำตัวหยาบคาย แต่เมื่อกี้ทำตัวหยาบคายสุดๆเลยล่ะ อันนี้เป็นกระบองที่สร้างมาจากขยะที่มีน้ำหนักเบา โอเค ก็ด้วยความแรง ไอ้นี่ตัวนี้ดีกว่า เออ ให้กินมาม่าเยอะไปหน่อย โอเค แต่ก็ไม่เจอน้ำสกปรกอยู่เหมือนเดิม
Hey, don't come in here unzipped.
เมื่อกี้ผมก็อยู่ข้างหลังลุงนะ ลุงไม่เห็นเหรอ โอ้ยมีดแพงจัง เออมีดแพง จังเออแต่ก็
Well, it's about time you bought something.
สงสัยอยู่ว่ามันซ่อมด้วยอะไร อ๋อ ใช้พลาสติกในการซ่อม โอเค โอเค เข้าใจละ นั้นขายไป ขายไป ขายไป กระดูกขายไม่ได้ ไม่ได้ขายได้อยู่ ขนนกขายได้ไม่คุ้ม อย่าขายเลยดีกว่า โอเค อยู่ก่อน อันนี้ก็น่าจะเป็นเงานะ ใช่ใช่ ใช่ ชื่อเหมือนกัน กระสุนแมกนัม ไม้พอง กระสุนปืนไรเฟิล รู้สึกเรายังไม่เจอกาวใช่ไหม มันคืออะไรวะ กุญแจผีค่อยไปหาดีกว่า แต่ตอนนี้เราหากาวมาซื้อดีกว่า พวกเศษกาว
Was there something else?
แล้วก็คราฟเจ้าปืนประดิษฐ์นี่ โอเค เราต้อง อันนี้ดูไม่ได้ มันจะมีร้านขายน้ำ ไม่ตู้ขายน้ำ แต่ที่นี่ไม่มี โอเค ไปข้างนอกดีกว่า ภารกิจของเราคือการเอาน้ำสกปรก ให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็ มานี่ให้เร็วที่สุดด้วย ว่าเราวิ่งไปเราคงไม่เจอตัวอะไรประหลาดประหลาดที่อยู่ดักหน้าเราหรอกใช่ไหม โอเค พอดีเลย เราออกมาพอดีเลย สวัสดีสวรรค์ ขอบคุณสวรรค์นะจ๊ะ แล้วกูเผลอกดภาษา Thai อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย นี่ไงนะสกปรกที่เราต้องการ เยี่ยม เราได้ทำ quest จบ เราจะเล็งบ้านหลังนี้ก่อน ค่อยๆรูทค่อยๆรูทไปเรื่อยๆ เอาบ้านหลังนี้เป็นบ้านของตัวเองดีไหมเนี่ย มันไส้ โอเค เรามีของครบ คันหูแป๊บนึง ฮะ หม้อปรุงอาหาร What the fuck ไปหาหม้อจากไหนวะ ผมมองไม่โทรหม้อ หม้อปรุงอาหารสามารถสร้างได้ <laughs> อะไรวะ ก็เอ้ย คิดว่าจะดีอยู่แล้ว แบบ quest เสร็จแน่นอน 100% น่ะ โอ้ ขอ ตัดตรงนี้กันแป๊บนึง โอเค ก็ ขอจบคลิปเป็นเท่านี้นะสำหรับ EP 1-2 นะครับผมก็ มันค่อนข้างจะไม่ค่อยมีอะไรมาก ก็แค่โดนซอมบี้ตบตายหนึ่งที แล้วก็มียาพิษ ซึ่ง แม่งหลอก เป็นยา คิดว่าเป็นยาเพิ่มเลือด เพิ่ม XP ไม่ใช่อ่ะ แม่งยา ไปโลกหน้าเลย ไปพื้นที่อื่นแน่นอน ซึ่ง ใครเป็นคนคิดว่าไอ้ยาตัวเนี้ย อย่าให้รู้นะใครเป็นคนคิดอ่ะ <laughs> ปวดจิตเลยอ่ะเจอยาอย่างนี้ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วกัน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็ วันที่2เขาจะเริ่ม ทำอัดมาเรียบร้อยแล้ว แต่แค่ยังไม่ได้ตัดต่อ เข้าใจปะ ก็ขอตัวก่อนละ เดี๋ยวไปตัด EP 2 เลยนะ เพราะว่า มันจะได้ไม่ต้องขาดตอนอะไรมาก ขอตัวก่อนละ บ๊ายบาย